สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 30 ตุลาคมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการรวมตัวของคู่กรณีของทนายตั้มนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับ ว่าทนายตั้มกำลังมีเรื่องฟ้องร้องกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสรุปแยกให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คู่กรณีคนแรกนะครับ ก็คือชื่อคุณหนึ่งบางปูนะครับ คุณหนึ่งเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วก็ เหมือนกับแกมีปัญหากับทางสามีที่เป็นตำรวจนะครับ แล้วก็เลยเหมือนกับไปปรึกษาจนมีคนแนะนำว่าไปให้ไป ติดต่อทางทนายตั้มสิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีการติดต่อกันคุยกัน แล้วก็แบบมีการว่าจ้างกันนะครับ ว่าจะให้ทำคดีให้ ก็ทางทนายตั้มก็ เรียกเหมือนกับเรียกเงิน 10 ล้านบาทนะครับ เป็นค่าดำเนินการโดยเหมือนกับ มีการพาดพิงถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่ เพราะว่าสามีของคุณหนึ่งนะครับ แกเป็นตำรวจ ก็เลยและแกก็กลัวว่าเรื่องจะไม่จบอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็เลยแบบ คือตอนที่นัดเจอกันนะคุณหนึ่งแกก็แบบเล่าละเอียดนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้าง ประวัติทรัพย์สินทั้งหลายแกมีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็เลยเป็นที่มาของการว่า เดี๋ยวทางเจ้าอันนี้คือคำ บอกเล่าของทางคุณหนึ่งนะครับบอกว่าก็เดี๋ยวจะไปติดต่อตำรวจชั้นผู้ใหญ่ให้ แล้วจะได้เคลียร์เรื่องได้นะครับ แล้วก็มีเหมือนกับตัว action ที่มาจากทางการดำเนินการของทาง ทนายตั้มก็คืออันแรกก็คือให้คุณหนึ่งโพสต์รูปคู่กับทนายตั้มที่หน้าบ้านเหมือนกับ จะได้เป็นการแบบแสดงให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ว่าเนี่ยทนายตั้มมาดำเนินคดีแล้วนะอีกฝ่ายสามีจะได้กลัวอะไรประมาณแต่ปรากฏว่าทำไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าสามีเขาก็เฉยๆไม่ได้แบบเดือดเนื้อร้อนใจหรือมีความเคลื่อนไหวใดๆนะครับ action ที่2คือให้คุณหนึ่งแกล้งป่วยและออกข่าว เหมือนกับคุณหนึ่งแกเคยเป็นอดีตนักแสดงนะครับแล้วก็เป็นเหมือนกับอินฟลูเอนเซอร์มีชื่ออะไรประมาณนี้นะครับก็ เหมือนกับให้คุณหนึ่งแกล้งป่วยเข้าโรงพยาบาลจะได้แบบเรียกคะแนนสงสารอะไรประมาณนั้นและ เข้าไปแบบโรงพยาบาลจิตเวชแล้วบอกกับหมอว่าเนี่ยเครียดมากเป็นซึมเศร้านู่นนี่อยากจะฆ่าตัวตายแต่ปรากฏว่า แกเลยโดนแบบคืออันนี้เป็นความรู้เลยนะครับว่า ถ้าไปพูดกับหมอว่าอยากฆ่าตัวตายเนี่ยจะโดนจับแบบ มัดมือมัดขาเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการป้องกันของทางโรงพยาบาลนะครับแล้วคุณหนึ่งแกก็บอกว่าโดนจับมัดอยู่2วันเลยประมาณแล้วแกก็ทนไม่ไหวให้ญาติติดต่อมาแล้วก็ให้ญาติคุยกับทนายตั้มสุดท้ายก็คือออกมาจากโรงพยาบาลนะครับและเรื่องของแกกับสามีในรอบแรกจบที่ว่า แกป่วยหนักคราวนี้ป่วยจริงก็คือแบบให้ ทางสามีกับก็พาลูกมา หาแล้วก็ตกลงเคลียร์กันจบ โดยดีอะไรเงี้ยก็คือกลายว่าเหมือนกับ10ล้านที่จ่ายไปเนี่ย ทางทนายตั้มก็มี action อยู่แค่2อย่างอะไรประมาณนั้นนะครับแต่หลังจากนั้นน่ะ คุณหนึ่งแกก็มีเรื่องกับสามีอีกจนแบบเหมือนกับทางสามีก็มีครอบครัวใหม่แกก็เลยแบบอยากให้มาดำเนินการว่า แบ่งแยกทรัพย์สินให้เรียบร้อยแต่ปรากฏว่าทนายตั้มอ่ะก็เรียกเงินอีก 700,000 นะครับบอกว่าอี10 ล้านอ่ะจบไปแล้ว แต่อันนี้คือเรื่องใหม่ขออีก 700,000 ประมาณนั้นนะครับในมุมมองของคุณหนึ่งก็เหมือนกับว่า10 ล้านน่ะยังไม่ทำอะไรเลยจะมาเรียกเพิ่มได้ยังไงประมาณนั้นนะครับแต่ทางพี่หนุ่มกรรชัยแกก็ ให้มุมมองว่ามันก็เหมือนเป็นค่าวิชาชีพของเขาหรือเปล่าแล้วเหมือนกับมันคนละเคสกันแต่ก็อันนี้แล้วแต่มุมมองนะครับแล้วก็ ต่อมานะก็จะเป็นคุณปอกับคุณแซนถ้าใครยังจำคดีคุณแตงโมที่แบบ ตกเรือได้นะครับตอนนั้นมันจะมี การ เคลื่อนไหวของทางทนายตั้มซึ่งอันเนี้ย มันก็เป็นข้อมูลจากอีกฝ่ายของทางคุณปอกับคุณแซนทั้งคู่ก็คุณปอก็เล่าให้ฟังนะครับว่าวันที่เกิดเรื่องอ่ะแล้วมันจะมีข่าวอยู่ว่า ทำไมเพื่อนหายไปทั้งคืนถึงเพิ่งออกจะมาเคลื่อนไหวกันอะไรประมาณนั้นแล้วแบบโดนโจมตีด่าเละทั้งประเทศนะครับคุณปอแกก็ อธิบายให้ฟังว่า เหมือนกับทุกคนเพื่อนทุกคนที่ไปด้วยกันเนี่ยอยู่ในอาการตกใจไม่เคยเจอ กรณีแบบนี้มาก่อนก็เลยแบบว่าปรึกษากันว่าเอ๊ะเราควรจะหาทนายหรือเปล่าก็เลยติดต่อไปทางทนายตั้มเพราะเหมือนกับมีคนรู้จักแนะนำมาอีกทีประมาณนั้นนะครับแต่ปรากฏว่าติดต่อไปนะทนายตั้มแกติดงานอยู่ที่โคราชแล้วก็กว่าจะมาคือค่ำเลยก็เลยทำให้กลายเป็นว่าการ มันเสียเวลาไปเกือบทั้งวันเลยประมาณนั้นแล้วพอมานัดเจอกันที่ร้านอาหารก็คือจะตรงกับข่าวนะครับที่บอกว่าทุกคนไปรวมตัวกันที่ร้านอาหารแต่ ตัวละครลับก็คือทนายตั้มมีการเจอกันแล้วพอการเจอกันปุ๊บ ทางคุณปอเนี่ยแกก็เล่ารายละเอียดเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟังแต่คำแนะนำที่แกได้คือบอกว่าเหมือนอันนี้สรุปไปเลยนะครับว่าเหมือนโยนความเหมือนจะให้โยนความผิด ไปที่คนใดคนหนึ่งก็คือโยนความผิดไปที่คุณแซนที่นั่งอยู่ท้ายเรือซึ่งคุณแซนแกบอกว่า ตอนนั้นแกก็บอกว่าแกหลับอยู่แกไม่เห็นไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนั้นและในความรู้สึกของทุกคนที่อยู่บนคุณแซนอ่ะตอนที่เจอคุยกับทนายตั้มมาอยู่กัน5คนแล้วคุณแซนตามมาทีหลังก็มารู้เรื่องนี้ทีหลังนะครับก็คือเหมือนว่า เหมือนก็จะให้โยนความผิดให้คนนึงแล้วก็ให้มีคนนึงรับผิดเรื่องจะได้จบอะไรประมาณนี้แต่เพื่อนทุกคนน่ะเห็นตรงกันว่า มันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วจะไปแบบพูดแบบนั้นได้ยังไงแล้วเหมือนกับจะไปโยน ให้อีกคนคนเดียวรับผิดในเมื่อมันไม่ได้ มันเกิดจากความประมาทอะไรเงี้ยประมาณนั้นทุกคนก็เลยตัดสินใจว่า งั้นไม่จ้างทนายตั้มละกันแต่เขาบอกว่าหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงอะไรเนี่ยครับกลายเป็นว่าทนายตั้มไปโพสต์ใน Facebook ประมาณว่า เหมือนกับออกมาประกาศตัวว่าเนี่ย ผมปฏิเสธการเป็นทนายกับฝั่งของคุณปอแล้ว แล้วก็แบบไปที่เกิดเหตุไปออกข่าวนู่นนี่นี่นั่นจนแบบได้กระแสสังคมอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็คือ มันคือที่มาของการเคลื่อนไหวของคุณปอกับคุณแซนที่มาในรายการโหนกระแสวันนี้นะครับแล้วพี่หนุ่มก็ถามว่าอ้าวทำไมแล้วตอนนั้นทำไมไม่ออกมาพูดในตอนนั้นรอทำไมทั้งคู่ก็บอกว่าตอนนั้นน่ะกระแสสังคมมันร้อนแรงมากที่แบบว่าพูดไปใครก็ไม่เชื่อเพราะทางทนายตั้มตอนนั้นดังมากแล้วก็แบบ ยังไงทำหายใจก็โดนด่าแล้วอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับก็เลยไม่พูดแต่ตอนเนี้ยมันเหมือนเป็นช่วงจังหวะที่ ทุกอย่าง มันมาพอดีก็เลยแบบอยากออกมาชี้แจงในมุมตัวเองว่าสิ่งที่เขาต้องเจออ่ะก็คือจากการ หนึ่งคือเหมือนกับอยากให้แบบมาแชร์สิ่งที่เขาเจอว่าทนายการจะแบบสมมติมีเหตุใดๆก็แล้วแต่เราควรจะได้ทนายที่ดีที่แนะนำในเรื่องที่ดีเพราะทุกวันนี้คดีของคุณปอจบแล้วนะครับของคุณปอก็คือว่า เกิดขึ้นโดยประมาทแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องหลังจากนั้นคือพี่หนุ่มก็ถามจี้ว่าอ้าวแล้วเรื่องไอ้ฆาตกรรมที่มันออกข่าวไปมากมายนู่นนี่แหละก็คือบอกก็คือมันไม่ใช่เรื่องจริง เรื่องจริงคือ เกิดจากโอเคขับเรือโดยประมาทไม่บอกให้คนที่นั่งบนเรือใส่ชูชีพอะไรเงี้ยประมาณนั้นคือทุกอย่างเกิดจากการประมาทแต่ ทางตำรวจหรือทางอัยการนะเขาไม่ได้แบบว่าเหมือนกับ สืบ ด้วยสืบด้วยใช้คำว่า ไม่ได้ปล่อยผ่านแต่สืบอย่างละเอียดนะครับมีการเช็คกล้องวงจรปิดเช็คพฤติกรรม ถอดรูปไม่ใช่ ถอดเสื้อผ้าถ่ายทั้งตัวเหมือนกับจะดูว่าอาจจะมีร่องรอยการต่อสู้อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือเหมือนว่า มันมีการตรวจสอบจากละเอียดจริงๆจนถึงมาปิดคดีได้ที่ว่า ไม่ใช่เหตุฆาตกรรมแต่ณตอนนั้นน่ะมันมีการทั้งทำภาพปลอมทั้งโยงเรื่องนู่นนี่นี่นั่นจนกา ทั้งทีมทั้งเพื่อนของกลุ่มแกกลายเป็นผู้ต้องหาพี่หนุ่มก็ถามแล้วจะฟ้องคนที่แบบสร้างหลักฐานปลอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแกก็บอกว่า ตอนแรกก็คิดแต่ มันมีประเด็นที่ว่าทุกคนบนเรือเป็นเพื่อนรักของคุณแตงโมส่วนคนที่ออกมาเคลื่อนไหว แล้วไม่พอใจก็คือ คนที่รักแตงโมเหมือนกันดังนั้นมันเกิดจากคนรักแตงโมทั้งสองกลุ่มอะไรเงี้ยดังนั้นแกก็เลยบอกว่าไม่อยากเอาเรื่อง อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนของคุณแซนคดียังไม่จบนะครับจะเป็นเหมือนกับ น่าจะประมาณเดือนพฤศจิกาเนี่ยจะมีการขึ้นศาลอีกรอบหนึ่งแล้วก็ของทางคุณปอพี่หนุ่มก็ถามแล้วคุณแม่ล่ะก็บอกคุณแม่ก็ดูแลกันมาตลอดแล้วก็คุณแม่จบที่ศาลชั้นต้นเพราะว่าคุณแม่คุณแตงโมก็ไม่ได้อุทธรณ์ต่ออะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับแล้วก็ แกทิ้งไว้ว่ามันมี คลิปหลักฐานว่าเหมือนพี่หนุ่มว่าอ้าวแล้วมาออกมาเปิดอย่างเงี้ยไม่กลัวแบบโดนฟ้องหรือโดนอะไรหรออะไรเงี้ยคุณปอยก็บอกว่าแกมีคลิปเด็ดอยู่แกมีดาบของแกอยู่ที่แบบว่าถ้าทางนั้นเคลื่อนไหวแล้วแกก็พร้อมที่จะเปิดคลิปนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็ ต้องมาตามกันต่อว่าเพราะว่าพี่หนุ่มแกบอกว่า อยากเชิญทางคุณอ้อยมาดามอ้อยนะครับที่เป็นที่ฟ้องทางคุณ ตั้มว่าฉ้อโกงอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับมาออกรายการเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันว่าจะมาออกโหนกระแสวันไหนแล้วเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังครับ